โครงการ Goal to Goal จากฝันสู่แชมป์สนามที่สอง ณ สนามกีฬากลางจังหวัดเชียงราย จากช่วงเช้าเป็นการสัมมนาให้ความรู้กับเด็กๆผู้ปกครอง ช่วงบ่ายเด็กเยาวชนทั้ง สองร้อย คน แยกฐานฝึกซ้อมในแต่ละตำแหน่ง จากอดีตโค้ชทีมชาติไทย ไล่ตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตู โค้ชอ่ำ อมรินทร์เยาวดำ โค้ชกองหลัง โค้ชดำ กฤษดาเพี้ยนดิต โค้ชกองกลาง อนุรักษ์ศรีเกิด และโค้ชกองหน้า สุธีสุขสมกิจ นอกจากจะได้ฝึกแต่ละตำแหน่งแล้ว โค้ชทั้ง สี่ ตำแหน่งได้เลือกนักเตะ Goal to Goal Superstar ตำแหน่งผู้รักษาประตู เด็กชายปุณวิทย์และสันกลาง จากโรงเรียนอนุบาลเชียงราย ตำแหน่งกองหลัง เด็กชายพัชรภูมิเทพมาลัย โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งกองกลาง เด็กหญิงยานิสาแจ้งไพร โรงเรียนเทศบาลห้า ก้าวปัญญาอุปถัมภ์จังหวัดพะเยา ตำแหน่งกองหน้า เด็กชายณัฐมนต์สุปราณี โรงเรียนอนุบาลลำปาง โดยนักเตะยอดเยี่ยมแต่ละตำแหน่งจะได้รับโล่เกียรติยศอีกด้วย ในพิธีปิดได้รับเกียรติจากคุณธนุเกียรติจันชุม ผู้จัดการกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พร้อมด้วยคุณชนานันท์เชื้อสิริถาวร ผอ.กกท.จังหวัดเชียงราย ร่วมงานมอบรางวัลและใบประกาศนียบัตรให้กับเด็กๆ พร้อมมอบลูกฟุตบอลให้คนละหนึ่งลูก ตามนโยบาย One Boy One Ball อีกด้วย
วันนี้นะครับก็มาถึงจุดที่สองของโครงการจากที่อยุธยา แล้วก็มาที่เชียงรายเป็นที่สองเดี๋ยวเราก็ไปที่ขอนแก่นและภูเก็ตตามลำดับ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นก็อยากจะเรียนว่า เรามาสังเกตเห็นตั้งแต่เช้าตอนเก้าโมง ในช่วง สัมมนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ ระหว่าง นะครับคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงลูก ประสบเสร็จแล้ว นะครับและก็บรรดา พี่ๆที่ประสบสำเร็จนั้นในนามทีมชาติและก็การเล่นฟุตบอลอาชีพก็ได้มาพูดถึงเส้นทาง ที่ควรที่จะทำเพื่อให้ชีวิต ประสบผลสำเร็จอย่างที่มุ่งหวังไว้ นะครับก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับ พ่อแม่ผู้ปกครอง นะครับน้องๆเยาวชนทั้งหลาย จะได้เรียนรู้ และนำประสบการณ์นี้ไปใช้ประยุกต์ใช้ ในการพัฒนา ตนเองไปสู่เป้าหมาย
ต้องขอบคุณท่านผู้จัดการกองทุนค่ะ ที่ให้โอกาสเด็กๆ จังหวัดเชียงรายและจังหวัดใกล้เคียงมาทำกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งทำให้เด็กๆได้ มีการ แรงบันดาลใจในการเข้าร่วมกิจกรรม แล้วสามารถที่จะไปต่อใน ความฝันของตัวเองค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โครงการ Goal to Goal จากฝันสู่แชมป์สนามที่ สาม จะมีขึ้นในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้ ที่สนามสะพานหินจังหวัดภูเก็ต